โอ้โห โอ้ ในกล้องเห็นเปล่าไม่รู้นะ โอ้ย
คำเตือน การปั่น BMX ผาดโผนในคลิปนี้ เป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตราย แสดงโดยสตันท์แมนมืออาชีพ เป็นความสามารถเฉพาะตัว น้องๆ หนูๆ ที่ดูอยู่ ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด เพราะล้มแล้วมันเจ็บ ไม่เหมาะกับคนโลกสวย feel เด็กเมกาเข้าใจเปล่า จอบอ
โย่แกงแกง กูนะโลไอแซน เปิดคลิปใหม่นะครับผม GoPro อี พี แรกพัทยา น่าจะมีสอง อี พี เพราะว่าวันนี้ไปชิลกับน้องๆก่อนเนาะ น้องใหม่ ใหม่อะไร นี่น้องแคนแก๊ง โอ เอส เอ แต่ใส่เสื้อโลครับนอนๆ แล้วก็น้องใหม่
สวัสดีครับผมชิปมังครับ
ครับผม โอ้โห เป็นไงดูหัวพวกมันด้วยนะเม็กซิกันเลย
ไม่ได้นัดกันมาด้วย
ไม่ได้นัดกันมาด้วย โอเค นี่ชาวแก๊งอยู่ตรงแหลมบริหารกันแล้วนะเดี๋ยวก็จะปั่นไปเจอกันตรงนู้นเนาะ GoPro BMX พัทยา ฮัลละ ยอมไหมป่ะน้องๆเลยพัทยาว่ะ พัทยาซิตี้ วู้ฮู้ เฮ้ยยังไงวะ เอ้ยยังไงอย่างเก๋า เฮ้ยเอ้ยรอเป็นที รอเป็นทีละร้อง มาชิวพัทยาเว้ย เป็นไง ทะเลพัทยากูเพิ่งได้มานะเว้ย ไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่เด็กแม่งไม่รู้ว่าสวยขนาดนี้น่าเขาน่าจะทำใหม่นะ โอ้อย่างเฟี้ยว เจอนาโต้ นาโต้ไอ้ชาด สวัสดีครับแก๊งแก๊ง สวัสดีครับสวัสดีครับคิว เออสวัสดีครับนาโต้
เบอร์หกนะครับ เบอร์หก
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 แก๊งก้าวไกล
เก้าไกลกิดเกียงไกล
จุ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> กิดเกียงไกลอะพานิโต้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมไม่พร้อมเลยเราอะ
ต้องไปซื้อรองเท้าครับ
อ๋อซื้อรองเท้าก่อน
ใช่แต่ว่าจะไปดูเอาเลท
จะเตรียมจะเตรียมเสื้อโลด้วยนะฮาร์โมฮาร์โมนีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ก็ได้ได้ อ๋อ
ฮาร์โมนีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องเสื้อโลเหลือว้ายตายแล้วเอ็มด่ากูแล้วมั้งไอ้สัตว์
เอาอันนี้ อันนี้พี่เขาส่งมาให้ แล้วไอ้
เฮ้ยอย่าลืมเสื้อโลนะเสื้อโลเท่ๆเลยอะ
ของโลส่งมาให้ไหมครับ ของโล
โอโลมาครับอยู่มาครับแต่โลต้องเสียตังค์ครับ
ส่งส่งส่งมาให้ไหม <laughs> เพราะว่าต้องเสียตังค์
<laughs> โอเคไปปั่นดีกว่าแก๊งๆ ขอบคุณครับ เฮ้ยแก๊งแก๊ง แม่วัยรุ่นวัยรุ่น รอก่อนปั่นเที่ยวกันมา มีอยู่สองอัน แบ่งกันแบ่งกัน เดี๋ยวแปะเฟรม เฮ้ยวู้ฮู้ อะไรวะเนี่ยพัทยาหรือบ้านแก๊ง เจอกับแก๊ง อ่ะเจอกันชนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยผมเป็นคุณนะ
โอ้โห
ผมเป็นคุณนะ อะไรอ่ะ
มาอีกแล้ว เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีพี่ สวัสดีครับ
พัทยาหรือบ้านแก๊งเนี่ยครับน้องๆเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยหัวใจมาทั้งที
เฮ้ย กูนั้นเลยแสบ
ผมนะหัวใจ ไปเปิดที่พักอะนะ
เออว่ากัน
ไปลงมาพี่ มันพานั่งมอเตอร์ไซค์แต่บ่ายสอง
เฮ้ยฮอปดิฮอปดิ ปั่นป่วนปั่นป่วน ฮัลลาฮัลลา เมื่อกี้จะบาปินแต่บาไม่ออก อู้ ไง มันล้อหาดนิดนึงว่ะแก๊งแก๊ง อู้ โอ้ ไปค่อยๆไป อันนี้แบบ แก๊งแบบพอหอมปากหอมคอ นะไปเลย พรุ่งนี้น่าจะเยอะน่าดูครับชาวแก๊ง
ไอ้หลบแดดเดี๋ยว พร้อมนะขึ้นเขานะ
ไปขวาขวาคิว ฟิลแม่งโคตรดีอ่ะ เฮ้ยอะไรหมดแรงแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้ยวะ ดูสองแก๊งกูซะก่อน Let's go let's go โอ้ยทางขึ้นด้วยยัดแค่ วู้ อ่า โอ้ พอเยอะนะไม่มีเบรกด้วยครับนอนๆ เฮ้ย เฮีย โอ้โห ฮู้ โอ้ยแล้ว โอ้ยแรงจัด โอ้โห โอ้ย วู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหาย เฮีย สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว เฮีย พามาเชือดแท้ๆโอ้โห เดี๋ยวดูสภาพ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งทางลงมาจากเหมือนแบบดอยเว้ย ถ้าแม่งคนแบบหรือชาวแก๊งรู้น่าจะแบบรู้เว้ยว่ากูลงมาแล้วก็แบบมี skate park ตรงเนี้ย เฮ้ยสวัสดีแก๊งแก๊ง เฮ้ย เฮ้ยชิบหายดีครับ เฮ้ย ฮัลโหล มาเลเซียแก๊งใช่ไหม โอ้ย เอ้ยวัดบุ เอ้ยเป็นไง ไปไงสุดหล่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแก๊งแก๊ง ชิวอเดย์มาแค่นี้เหรอชิวอเดย์ เดี๋ยวมาอีก
เดี๋ยวมาอีก
อ๋อ นี่มาชิวกัน park park ใต้ทางด่วนใต้สะพานลอยอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเออลองดูเอา เฮ้ย โอ้ย บาปิน เนี่ยสั่งได้ครับน้องๆ <laughs> ในกล้องเห็นเปล่าไม่รู้นะ วู้ มาครับน้องใหม่เรา เอ้ยอีทีไปขำๆ สวัสดีครับ เย้เอาแท็กมือก่อนสวัสดีครับแก๊งแก๊ง สวัสดีครับแก๊งแก๊งเฮ้ยสุลต่านสวัสดีครับพี่ คันนี้เอามากี่ล้านคันนี้
โอ้โห
จับมือน้องหน่อย
อายเขาเขิน
ดีครับ
ใช่พี่
ดีครับ เฮ้ยบักแทน สวัสดีครับไผ่ชิวอะเดย์ เย่ เนี่ยรถทีมนี้มันใหม่กิ๊บเลยนะ เออเช็ดนะ อะไรให้กูเบาทดสอบอีกเหรอว่าเบาไหมอ๋อมันลุกขึ้นเหมือนจะให้แบบพี่ลองยกรถผมสิเออ
เหมือนพี่จะส่องขนาดนั้นน่ะพี่ส่องขนาดนั้นก็ให้รอเออพี่ต้องลองแล้ว
พี่ยกรถผมสิ กี่โลแล้วเฮียหน้าทีมดีอย่างเงี้ยเบาเกิน
เก้าหกพี่
เก้าอ่ะ
เก้า
เบาเกิน นี่ครับ
ครับผม
ไอ้นี่ครับตัวนี้ครับ bar spin ลงเสาชิงช้าครับตัวนี้ครับตำรวจตามหาอยู่ตัวนี้เลยแก๊งคิวออเดย์ อันนี้คุณไปไหนมาก่อนเนี่ยกรุงเทพเหรอครับ
ใช่ครับไปกรุงเทพไปราชบุรีแล้วก็ค่อยมา แถวบ้านไม่มีสนามใช่แถวบ้านไม่มีสนามไง
ตัวลิงเลยเนาะ เออ
บ้านเราไม่มี
โอ้
ก็เลย มีโอกาสได้มาก็มาเลยเล่นเลย
เออ เป็นไง ชิวอเดย์เฮ้ยมีเสื้ออะไรมาฝากเสื้อบ้างไหม
อันนี้
ฝากไอ้จงไอจีหน่อยดิเฮ้ยเอาหมดแล้วรุ่นนี้หมดแล้วเอามีลายใหม่นะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขึ้นให้เออ
หมดแล้วครับ ใช่ ชิโอเดครู มีลายใหม่อยู่ครับเข้าไปดู
เฮ้ยมีเออ
แนบลิงก์ให้ด้วยนะ
ฮะนี่เลยนี่เลยนี่เลยไอ้สัตว์ไปไงอย่างเท่แก๊งแก๊งอ่ะ
แก๊งผมครับแก๊ง
เดี๋ยวฝากช่องนัดโลนะครับเอ้ยโลโล Channel นะครับกดติดตามมันเยอะนะครับผม
ครับผมดีแล้วครับน่ารักมากครับอ้าวเจออีกแล้วฮะฝากแล้วครับวิวเฮาส์ซิเมทรี
เอ้ยเดี๋ยวฝากช่องชินบอยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
หาเรื่องให้กูใส่อีกทำมั่งมึงไงช่องอ่ะบิดแต่มอไซค์อย่างเดียว
ครับอยู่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 
เออ
เจอกันนะจ๊ะจุ๊บ
จ้ะจุ๊บจุ๊บ ทำไมหลักฐานมัดตัวมึงไง
ถามว่าตัว
เห็นไหมแม่เขาหนุ่มคนนี้นะครับเจอกันไม่ได้นะครับนี่นะครับ option มาเต็มฮะ เจอใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดหรือหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่ได้เปลี่ยน
ตั้งแต่ตอนที่เรารีวิวกันตอนนู้นนี่เปลี่ยนอะไรไปบ้างเนี่ย
เต็ม
แหมอ่ะหนึ่งชิ้นเฮ้ยอย่าไม่อยากบอกหมด
ดูดู
เฮ้ย เหมือนไปสองชั้นเลยใช่ไหมเพราะไปกึ่งเหรอ
ใช่
เยเดอร์ฮะ
หมดปะ
บ้านเป็นช่างอะเนาะก็ธรรมดา
ไม่ไม่ได้เป็นช่างพี่มีเพื่อนเป็นช่าง
เออ let's go ไปต่อที่แหลมนะแก๊งแก๊ง
แกไปโชว์ปิงปอง
โอ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ลงเนินมาแบบอย่างแรงนี่ก็น่าจะขึ้นเนินอีกแล้วอ่ะ
เมื่อวานกลับบ้านห้องรีบนอนรีบบ้านรีบนอนเลย
แก๊งอย่างเยอะ
ยังไม่ไม่ได้
ตอนแรกว่าคลิปนี้จะมีนิดเดียวไอ้สัตว์มาเจอกันกลางทางเฉย
เออกินน้ำแบบเป็นลิตรอ่ะกินน้ำแบบเยอะมากอ่ะ
พี่บ่นอะไรของพี่อ่ะ
ไม่ใช่โม้โม้เยอะไงก็เลยต้องกินน้ำเยอะ
อ๋อครับพี่ครับ โอ้โห
ไปกัน
ไปเอาเฮ้ยสวัสดีครับแก๊งแก๊ง ชนกันแล้วชนกันแล้วไปว่ากูจะโดด โอ้ย โอ้ โอ้ my god กูรู้แล้วทำไมมันถึงปั่นเร็วๆไอ้เหี้ยไม่มีรอบสอง น้องๆไอ้สัตว์มีรอบสอง ไอ้เหี้ย โอ้โหมีรอบสองก็ไม่บอก เออพ่อหนุ่มรถแมงทับ ระวังรถนะจ๊ะ
ต้องมีติ๊กเกอร์แล้วพี่จะได้เล่นเก่ง
ฮะ
ต้องมีติ๊กเกอร์แล้วจะได้เล่นเก่ง
เอาจัดเสื้อดีน้องๆนี่
เราก่อนเราก่อน
ขอติ๊กเกอร์กันเก่ง ไอ้เหี้ย บอย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
เล่นน้ำป่ะพี่
ปั่นไส้
สวัสดีครับ
ใครวะเนี่ย ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีเฮ้ย
บอกพี่
กูมาตั้งนานแล้ว
ไม่มึงไม่น่าขึ้นเกาะนะ
กูมาตั้งนานแล้ว กูมาตั้งนานแล้ว
เออ แต่กูนัดโลไอสัตว์
กูมาตั้งนานแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยว โอ เอส เอ
โอ้ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้คืออะไรครับพี่ เห็นใครสภาพน้องๆเห็นนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ที่บ้านเห็น
เอา <laughs> กูต้องตัดออกไม่ได้จริงจังไม่ได้มึงเนี่ย
ตัดออกตัดออก
เฮ้ยไม่ได้สวัสดีครับพี่ออส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ร้อนชิบหาย
ตอนที่ผ่าน
ครับไม่เจอกันนานครับโอ
สวัสดีครับ
โอ้
้บรสวัสดีครับ
ครับเบรสวัสดีครับเอ้ยโอ้ยเพิ่งลงมาจากเกาะนะพี่บราว
ครับผม
พี่บราว
ว้า
โอ้ยตัวดำหมดเลยอะไรวะ
วแสบ
อะไรวะเนี่ย นี่ครับก็แหลมมาริไฮนะ พรุ่งนี้ก็มากันได้แต่กว่าจะได้ดูคลิปกูก็กลับไปพี่โลก็แหละค่อยตัดเนาะ อันนี้ก็ GoPro BMX ชิวๆวันแรกแล้วกัน เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกปั่นอีกเนาะเอาให้สุด แล้วก็เสื้อโร ก็พร้อมนะทักเพจมา Rolls Channel ไอ จี โรแก๊ง ทักมาเด้อ จักรยาน BMX ก็ทักมาเด้อ ว่ากันคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ นะ